สวัสดีครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาอัปเดต แปลงเห็ดฟางที่เพาะไว้ครับ อีกสักครั้งหนึ่งครับ หลังจากที่เพาะไว้นานเหลือเกินจะเป็นเดือนแล้วครับ ดูว่าผลผลิตจะออกมายังไงบ้าง รอบที่แล้ว ผมเก็บแต่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายลงคลิปให้ดูนะครับ รอบที่แล้วมันก็มีเก็บมันไม่เยอะนะแค่สิบกว่าดอกเองฮะเดี๋ยวจะพาไปดูแปลงเห็ดอีกทีนึงครับ โอ้ นี่ครับดอกมันบานแล้ว มันบานมากแล้วครับ ผมจะเก็บตอนนี้ละหัวค่ำจะหกโมงแล้วของวันนี้วัน วันที่เท่าไหร่วันที่แปดมั้งวันที่แปด วันที่เจ็ดหรือที่แปดนี่แหละจำไม่ได้ครับ จะเก็บออกให้หมดครับมันบานหมดแล้ว ที่ผมเอาหญ้าคามามามา มุงด้านบน ก็เพราะว่าเมื่อสองวันก่อนฝนมันตกลงมามัน ทำให้ อ่า ผ้าใบสีฟ้านี่เขาผลุบลงมาครับเขาผลุบลงมาอย่างนี้เลย ทีนี้น้ำก็เทใส่นี่เลยแปลงเห็ดเลย รู้สึกว่าแปลงเห็ดนั้นชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำวันนั้นครับ ก็เลย เสริมด้วยการเอา หญ้าคามา ปูไว้ก่อนด้านบน แล้วค่อยเอาผ้าใบสีฟ้านี้มามาทับอีกทีนึงครับ นี่ครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูครับ นี่ครับรอบแปลงเป็นลักษณะนี้ จริงผมดูว่าเห็ดเขาจะไม่เกิดแล้วครับเพราะมันนานจะเป็นเดือนแล้วไงช่วงนั้นควบคุมความร้อนไม่ค่อยได้ครับ ช่วงนั้นน่ะที่ผ่านมาร้อนมากเลยปีนี้ ผมดูว่าเห็ดจะไม่เกิดอีกแล้ว แต่ก็ยังเกิดมาให้อยู่ครับ ถ่ายให้เพื่อนๆดูเพื่อ เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้กันครับ ด้านนี้ก็ ไม่ไม่ออกครับเป็นลักษณะนี้ ครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกท้ายท้ายแปลง ท้ายแปลง ท้ายแปลงมันจะ ตรงที่ว่าดอกสะแบงมีเกิดอยู่นะครับ รู้จะมีสองดอกนี้ฮะ ตรงดอกสะแบงเกิดสองดอก ที่ที่เห็นเป็นฟางคือผมเอาฟางมาคลุมไว้ บางๆอีกทีหนึ่งเพราะว่า หน้าหน้าวัสดุเพาะของดอกสะแบงนี้เขาจะแห้งง่ายครับ ก็เลยฟางมาคลุมทับเฉยๆ นิดหน่อย เพิ่งมาคลุมช่วงหลังนี้เอง นี่ครับ แปลงก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ ยาคา เอามากันเพื่อว่าฝนตกลงมามันจะได้ไม่ผลุบ ผ้าใบสีฟ้าจะไม่ผลุบยุบลงมาอีก แล้วน้ำก็เจิ่งเลยทีนี้ นี่ครับด้านข้างด้านนึงเป็นลักษณะนี้ ที่ด้านบนครับสแลนมุงด้านบน นี่สแลน อ่ามุงด้านข้าง ฝั่งนี้รู้สึกจะมีดอกเดียวเองมั้งครับเนี่ย ถ่ายให้ดูครับ ด้านข้างอีกฝั่ง นี่ครับรู้สึกจะเห็นมีแค่ดอกเดียวเองเห็ดฟาง ตรงนี้ก็ไม่มี ทางนี้ก็ไม่มี นี่ครับ ครับถ่าย ด้านข้างแปลงให้ดู ว่าแปลงผมเป็นลักษณะนี้ครับ เป็นลักษณะนี้ครับ นี่ครับ เป็นลักษณะนี้ ถ่ายมุมกว้างให้ดูครับ นี่ครับด้านข้าง ครับ การเพาะเห็ดฟางด้วยดอกสะแบง ก็คงจะเป็นคลิปนี้คลิปสุดท้ายครับ ถ้าเห็ดเกิดมาเยอะถึงจะถ่ายลงให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงถ้าเกิดมานิดหน่อย จะไม่ถ่ายครับ ทั้งหมดก็คือนั่นแหละเพาะด้วย ด้วยฟาง แล้วก็มีดอกสะแบง <coughs> งั้นคลิปนี้ขอ จบไว้แค่นี้ก่อนนะครับการเพาะเห็ดฟางด้วย ฟางและดอกสะแบงขอให้เพื่อนมีความสุขทุกคนนะครับสวัสดีครับ